โอเคนะครับ วันนี้ผมมีแพ็คมาเปิดนะครับ มีแบบ Object ทง Objective แบบเยอะมาก ก็น่าจะรวมๆแล้ว 10 กว่าแพ็คแหละนะครับ ไป let's go มีอะไรบ้าง นี่ครับ โหมด Last เมื่อกี้ผมก็เล่นจบไป รับมา นู่นครับทุกคน ด้านใน มีแบบ Live ด้วยนะครับเมื่อกี้ โอเค นี่ครับ Live มี 5 ที่สำเร็จไปนะครับ One Nation Glory ก็อย่าลืมไปแบบทำให้เสร็จแล้วกันนะครับ นี่ครับด้านใน รวมๆก็ 10 กว่าแพ็คได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน Milestone มีอะไรกันบ้างด้านใน นี่ครับรับมา โหมด Friendly นะครับประเดิมไปเมื่อกี้ โอเค และก็นี่ครับ Assist โอ้โห Assist เนี่ยทะลุ 200 ไปแล้ว ก็มันนะครับ มันด้วยดีว่าเราเนี่ยมี quest อะไรบ้างนะครับเนี่ย assist อะไรงี้ก็เรียกว่าอะไรแบบสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไป <coughs> คลั่งแบบยิงอย่างเดียว เราเล่นแบบโหมดลัดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องยิงอย่างเดียวใช่ไหม assist ไปบ้างนะครับ มันก็จะได้นับ โอเค นี่ครับ มีจัมโบ้ด้วย ก็เปิดตั้งแต่ตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก่อนที่มันจะเป็น promo ใหม่ที่มันไม่ใช่ RTTK อะไรเงี้ยนะครับแต่แบบ <laughs> คือตอนนี้ promo ใหม่มันมี leak หลุดออกมาแล้วนะ มีเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับ แต่ RTTK ตอนนี้คือถ้าได้มาเนี่ย มันดีตรงที่ยังไงอ่ะ มันเป็นการไลฟ์ไงนะครับ เป็นการมีชีวิตอ่ะนะครับ มันมีแบบไงแบบสามารถอัพได้เนาะ ถ้าหากเราเปิดได้ตัวที่มันแบบ ถ้าหากนะ ถ้าหากเราเปิดได้ตัวที่แบบแจ่มๆขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะครับโอเค เอาละครับ ตรงนี้ UT Objective หมดแล้วมาที่ FC Season กันบ้างครับ FC Season นี่ครับ รับมา ด้านในมีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็ต้องเลือกแพ็คก่อนเลยนะ ใช่ไหมนะครับ แพ็คไปก่อน โอเค Objective น่าจะหมดแล้วละมั้ง โอเค อ้าว ยังไม่หมดอีกเหรอ น่าจะหมดแล้วนะครับ อันนี้มันน่าจะค้างมากกว่า ไป อย่าไปสนใจ รักนั่นไงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบขึ้นแจ้งตรงแจ้งเตือนแล้วนะครับ มีแพ็คที่ขายได้บ้างหรือเปล่า ถ้ามีแพ็คที่ขายได้เราก็จะเปิดแพ็คที่ขายได้ก่อน 70จัมโบ้นี่ต้องเก็บไว้หลังเลย อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะซ้ำนะโอเค เรื่อยๆนะครับ โบรอสโบรอส บอโรบอโร80 75เหรอ 75ก่อนแล้วกันนะครับ เทอร์ทูบิน <laughs> ทูบิน โอเค ทูบิน เอาพวกที่ ไม่น่าจะซ้ำนะครับไปก่อนแบบน้อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะถึงคิวของ81แล้วแหละ 81ก่อนแล้วกัน คือตอนนี้นี่เลทน้อยๆของผมก็น่าจะเป็น84นะที่ไม่ค่อยเจอ อ่ะสคริปต์ไปก่อนนะครับ มาสลาอุย <sighs> ก็สมควรแก่การสคริปต์จริงๆ <laughs> 81โอเค อย่างไร LM บราซิลพรีเมียร์ลีก ซาวิโอเหรอ โอ้โห ก็น่าจะเป็นใครล่ะครับ ลูคัสปาเคต้า ซาฮา โอ้โหซาฮา ซาฮานี่ ก็ดีกว่าพิกเซลไปเปล่าๆนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ซาฮา มันมีอันนี้อยู่นะครับตอนนี้มีลูปอยู่ นี่ครับลูป เราก็เอาตัวแรเนี่ยไป ย่อยกันนะครับดีกว่าควิกเซลไปเปล่าๆไปเปล่าๆๆ <laughs> ลิ้นพันหมดแล้ว นี่ครับซาฮา แล้วก็ตัวที่เราเพิ่งจะเปิดได้เมื่อกี้นะครับ ลิ้นพันลิ้นพัน นี่ครับลีกลองนี่ไปก่อนเลย และ เดี๋ยวนะ น่าจะได้3ตัวแล้วเนาะ3 2ตัว นี่ครับ ให้ไป โรบินสัน กับมัตเซน บูก้าเหรอ บูก้าเลยกัน บูก้า และถ้าจะให้ก็ต้องเป็น โรบินสันกับมัตเซน ให้เป็นเอ็ดนูรี่แล้วกัน ยังไม่ครบอีกเหรอ เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ คือไอ้พวกที่ผมไม่เอาเนี่ย เพราะว่า มันมี quest ที่พอจะมีประโยชน์อยู่นะครับ ต้องเก็บไว้ก่อน มีประโยชน์กับเรา เอาตัวที่มันไม่ อันนี้แล้วกันนะครับ ถึงจะ 80 แต่ก็ สัญชาติไม่ได้ชั้นนำ ลีกก็ด้วย นี่ครับ บาโร <laughs> เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ ชื่อของแก บาโร โอเคครับ โอ้อันนี้สงสัยก็ต้องนี่ครับ เคลียร์ไปเลย เคลียร์ไปเลย ริโครุอิส เว็บสเตอร์เหรอ ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ โอเค ดีกว่า quick sell ไปทุกคน โอเค โอเค รอโหลดแป๊บนะครับ รับตัวที่ค้างอยู่ก่อน เก็บไป โอ้โห ตอนนี้แบบ untrade นะครับ ผมแทบจะไม่มีแล้ว อ๋อยังมี 80 อีก โอ้โห ตัวหญิงนะครับ LB อังกฤษ เรท 83 อัพหรือเปล่า โอ้โห หล่อนนะครับ โอ้โห ค้างด้วย ไวเฟอร์ แต่แบบถ้าหากเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าเราจะเสียทรัพยากรที่ สะสมไว้เนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แบบนี้ต้องจัดการซะบ้าง quick sell ซะบ้างนะครับ เพราะตอนนี้เรา แบบ squad ของเราอะ squad ตัวที่เอาไว้ทำ quest ทำอะไรแบบนี้นะครับ เหลือน้อยเต็มที่ ถ้าเราทำแบบเมื่อสักครู่นะครับ อย่างวิลฟิซาฮา82 81 อ่ะ 81 แล้วกัน โอเค 81 CM บราซิล ไอ้ โอ้โหดักลาสหลุยแล้วเหรอ ดักลาสหลุยนี่ออกบ่อยมากนะของยูเว่นะครับ โอเค มีแรมสเดลด้วย ออกอย่างบ่อยนะครับ ตอนแรกผมก็ใจว่าซ้ำอีกนะเนี่ย ไอ้ดักลาสหลุยอะ เพราะออกบ่อยจริง 84 82 83คูณ2เอา 83คูณ2ก็แล้วกัน ตัวชายหรือเปล่า GK โปรตุเกส อ๋อเป็นผู้รักษาประตูของปอโต้นะครับ โอเค84มีเดอริกด้วยนะครับโอเค เดอริกโอ้โหแต่แบบเดอริกนี่ความเร็วมันไม่ค่อยจะดีนะครับ82 84 82คูณ3ก่อนแล้วกัน อ่ะตัวหล่อนอีกแล้ว CB ฝรั่งเศส เปเชอีกแล้วเหรอ เปเชอีกแล้วแล้วใครกันเนี่ย โอ้โห <laughs> บุ๊ก บุ๊ก ภาพบุ๊กนะครับ มีไบลี่ด้วย เอาไบลี่ค้างอีกกอร์ดอน นี้วิ่ง91ไบลี่ มีต้อง quick sell ครับ ไบลี่ 84คูณ2เอาเป็น84คูณ2ก่อนแล้วกันครับ โอ้ Team of the Week นะครับดูสิเอ้าลอน LM ซับโอ้โห ฝั่งอเมริกา ไส้ในจะพาใครมาบ้างเนี่ยหรอ เอสเธอร์โอ้โหชื่ออย่างที่เอสเธอร์ ก็ไม่น่าจะพาใครมานะครับเพราะไม่ใช่ walk out มี The Butcher นะครับ84 The Butcher นะครับอันนี้ก็83คูณ5ก่อนแล้วกัน โอเคเพราะว่าไอ้จัมโบ้นี่ต้องซ้ำกันบานไทยแน่ๆ อีกลองอีกแล้ว บาเยิร์น ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอ้โห คริสเตนเซ่นนะครับ โอเคเก็บไป เอาละครับปิดท้ายครับจัมโบ้ดูซิว่ามันจะจัมโบ้สมชื่อหรือเปล่าทุกคน ไปนะครับ โอ้โหนั่นไงทุกคนจัมโบ้ อาราบาเหรอ เดวิดอาราบา ค่อนข้างถูกโฉลกกับตัวมาดริดอยู่นะครับสำหรับภาคนี้ อาราบาโอเคเก็บไปครับ แพงไหมเนี่ยอาราบา แต่คือความเร็วระดับนี้นี่ยังไงก็ต้องยืนเซนเตอร์นั่นแหละ มีโทโมริด้วยนะครับโทโมริ ตัวละ 10,000 ใช่ไหมประมาณนั้น อ๋อไม่ถึงนะครับเกือบเกือบ 9,000 ประมาณนั้น พิคาโยโทโมรินะครับมี play style นะถึงแม้พลังจะลดลงมาจากภาคที่แล้วนะครับ มีค่าตัว 30,000 เลยนะนี่โทโมรินี่ยังแพงกว่าอีกนะครับเพราะด้วย แม่เจ้าตัวมีความเร็วนะครับแต่คือจ่ายบอลนี่โอ้โหโทโมริถ้าเป็นสายกรองบอลนี้ก็ยังไงอะ <laughs> แย่อยู่เหมือนกันนะโทโมรินะ เพราะว่าผ่านบอลแค่60เนี่ยนะครับคือที่แพงขนาดนี้เพราะความเร็วเลยนะครับ อยากได้อะไรที่มันแบบว้าวกว่านี้นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับมาไลฟ์อยู่บ่อยครั้งนะสำหรับภาคนี้นะครับ 19 นาฬิกา มี 2 เวลานะครับที่หลักๆเลยนะที่มีโอกาสที่จะได้เจอผมนะครับมี 13 นาฬิกาตอน บ่ายนั่นแหละนะครับบ่ายโมงหรือจะเป็นแบบ 19 นาฬิกา ทุกๆวันนะครับหรือวันไหนถ้าไม่มาก็วันนั้นแบบไงแบบผมไม่ว่างนะครับแบบจัดแจงเวลาได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ มันเวลาไม่ได้นะครับทุกคนเจอกันครับ
ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาผมมาไลฟ์หรือจะมาลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ